ทุกคนกลับมาอีกแล้วกับผม ไม่ใช่ กับผมหมีนะครับทุกคน ต่อจาก part ที่5ใช่ไหมเชล วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกับไอโอกัสนะครับแต่ไอโอกัสมันออกไปผมเข้า map ก่อน
ที่ต้องเข้าข้างบนนะตามปลา
โอเค
นะครับชั้นล่างเพราะมันจะ
เราจะอะไร
ทะลุไปถึงบ้านเลยไง
ทะลุเลยเหรอ
เนี่ยราคาบ้านเราเนี่ย
โอ้โหปลาแม่งโคตรเยอะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับมันจะเป็นไง
เดี๋ยวพี่ต้องเข้าข้างบนตรงนี้นะ
ไหนคอกวัว
ตรงนี้ ข้างบนนี้เอาปลา
ไหนคอกปลา
ที่เป็นที่จิวจะเลี้ยงปัดนะ
พินแต่คอกไก่เนี่ย ไหนปลา อ๋ออยู่ในนี้เหรอ
อยู่บนราคาน่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอละเดี๋ยวดูก่อนนะครับทุกคนดูปลาเฮ้ยไอเชียวมันสิแล้วโทรแล้วคอมแล้วโทรศัพท์มันจะแหลกไม่แหลกเลย อุ้ยมึงเลี้ยงปลาอะไรเนี่ยปลาแม่งโคตรเยอะเลยมึงเอามาจากบ่อไหนเชียวมาจากบ่อไหน คือรวยจัดอะโอ้โหเดี๋ยวพี่ปิดพักก่อนด้วย เดี๋ยวพี่จะไปสร้างบ้านเพิ่มใช่ไหม แล้วผมจะตัดต่อตอนที่ผม สร้างอุปกรณ์เสร็จนะครับทุกคน
ปลาเป้าใช่ไหม
เสร็จแล้วทุกคนรอตั้งนานโอ้โหก็จะเสร็จผมขุดในบ่อไอเซลก่อน ไอเซล
เป้าไปเลยปลากระเป้า
อยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไงเอ้าหัวตกเฉย
ปลากระเป้า
โอ้โห จะฟัก
ปลากระเป้า
เอ้ยพี่ติดพิษ เอ้า
ปลากระเป้า
โอ้ย ทำไมปลามันแปลกวะเชล
ไม่
เรียบร้อยปลาตายมั้งน่ะ
ต้องตาย
เดี๋ยว ถามผมเลย เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมออกมาจากในบ่อนี้นะทุกคน เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมกินขนมก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะต่อตอนที่ผมกินขนมเสร็จแล้วทุกคนผมกินขนมเสร็จแล้วครับทุกคนอ๋อก็จะกินเสร็จ
อะไรวะ
ผมแกล้งน้องไปตอนนั้นนะครับน้องไม่ได้ยินอ่ะน้องหูหนวกนะครับทุกคน
ได้นะพี่ พี่ทำแบบนี้เองนะ
เอาทำอะไรอ่ะ
บอกแล้วเจอ
อันนี้มันไข่กระแยงอะปลาเยอะเกินไปโทรศัพท์เน็ตช้าแล้วเนี่ย ก็ตีมันตายหน่อยดี
ไปบ้างนะ
จะปล่อยไปเรื่อยๆเอาดิ อ้าวใครทั่วบ้าไม่บ้านกู
บอกแล้วอย่ามาเข็ม
ไอเซล อย่ามาแจมมันลึก นี่ต้องเจอของไทย เอ้ยเดี๋ยวผมจะตัดต่อตอนที่ผมทำอันนี้เสร็จนะนี่ครับผมทำภารกิจเสร็จแล้วบาทผมก็พังใช่ไหมเชล
มาดิ
ระเบิดบ้านให้หมดเลยอาการมัน part 6ก็จะอันนี้หน่อยทุเรศอากาศทุเรศหน่อยนะโอ้โหบ้านผมรับพัง
ไปสร้างบ้านใหม่
ใช่ไปสร้างบ้านใหม่บ้านนี้ไม่ดี
ไม่ พูดแล้วเราไปอยู่ในนั้นกันไหมเว้ย
ถ้ำ
ที่ถ้ำ
นู่น
บ้านเรา
ในข้อไก่นี่นะ
แล้วไก่มันหายไปไหนหมดล่ะ
ก็มันออกไปกันหมดแล้วที่พี่บอกใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะถามคนดูเอานะครับ อันนี้ part 6นะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกัน part 7 part หน้านะครับทุกคน
พี่เลิกเลยเหรอ ฮะพี่นุ๊ก พี่เลิก
ยังไม่เลิกทำต่อไป part หน้า part หน้าคือ part 7ก็คือ season 2อันนี้ season 1อยู่เลย season 2น่าจะนานอยู่ นานแบบมากอะจน
50 นาที
ถึงปีอะ
50 นาที
ตอนนี้ถึงไหนแล้วทุกคน เจอถึงไหนแล้วถึงไหน
อันนี้อยู่ อันนี้ซากุระ
อ้าวไปไหนอะ
แย่
อ๋ออยู่ข้างบนซากุระใช่ไหม โอ้ยบ้านโคตรสวยทุกคนชื่ออยู่ไหนวะน่ะ
คราวนี้ผมจะมาสร้างด้วย
ไอเชลไปไหนวะน่ะเดี๋ยวผมขอตัดต่อไปหาน้องเชลก่อนนะทุกคน เจอน้องเชลนะครับทุกคนดีเจอแล้วครับมันไปแอบตรงนี้มาสร้างกับดักไว้นะครับทุกคน
แล้วมึงทำได้ไงวะ
ออกข้างนอกดีกว่านะครับ
นี่ขุดได้ไงวะเนี่ย
นี่ครับแล้วก็ใส่ระเบิดไปครับ แล้วก็ทำอีกแล้วก็ใส่ระเบิดไปนะครับทุกคน ครับใส่ไม่ให้มันตายไปรวดนะทุกคน
ไม่ตาย
ใส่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 
เดี๋ยวเราจะสร้าง
ไปไหน เราสร้างบ้านดีไหม เราชื่ออยู่ไหนวะ แม่งไปวะยังวะ ที่บอกอยู่ข้างบนอะ อยู่ข้างบน เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่บนดวงอาทิตย์ ลงไปข้างล่างก่อนนะโคน
แต่ผมนะ ผมจะเอานี้นะคะ
นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดต่อไปตอนที่ผมอยู่ข้างหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ part 7ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย